สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤษภาคม ซึ่งเราจะมีดาวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะย้ายกันในเดือนพฤษภาคม ก็จะมีอยู่ 3 ดวงดาวใหญ่ๆนะ ก็จะมีดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวเสาร์ ดาวพระราหูเนี่ยเขาจะมีการโยกย้ายกันเกิดขึ้น ทีเนี้ย ในคลิปนี้เราจะพูดถึง 3 ดวงนี้ก่อน ส่วนดาวดวงอื่นๆน่ะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเอาไปประกอบกันตรงนั้นนะคะ อันนี้ดูแค่เฉพาะดาวใหญ่ๆก่อนนะ 3 ดวง ก็มองว่า ดาว 3 ดวงเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวที่ราศีพฤษภก่อนนะ เพราะว่าเป็นของเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่า ดาว 3 ดวงเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกัน เราเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีก่อนนะ วันที่ 13 พฤษภาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากการกุมลัคนาของคุณน่ะของคุณราศีพฤษภนะ ไปอยู่ที่เรือนการเงิน ทีเนี้ยไปอยู่เรือนการเงินเนี่ยเขาได้ตำแหน่งเป็นประเกษตร ประเกษตรก็เคยบอกแล้วว่าเขาเรียกว่าทางโหราศาสตร์เรียกปุปุปุปะปะ ก็คือถ้าเกิดว่าดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ย ไม่เต็ม เขาเรียกว่า ไม่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบคือไม่เต็ม 100% เต็มอาจจะอยู่ที่ 80% ก็ได้ค่ะ พอย้ายไปตรงนี้ปุ๊บมันเป็นเรื่องของการเงินไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย ทีเนี้ยดาวพฤหัสบดีเองเป็นดาวเจ้าเรือนของมรณะ กะราพะ อยู่ในเรือนกระดุมพระ จะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่จะอยู่ถึงวันที่ 23 ธันวาคมเราดูแค่นี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเขาจะมีการ มีการโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นอีกนะคะเอาเราแค่เอาแค่ตำแหน่งนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเพราะจริงๆแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยถ้าเขาไม่โยกย้ายไปไหนเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้1ปีนะ แต่ทีนี้เขาจะมีการเดินหน้า ได้ไวเหมือนกัน เราเอาแค่อยู่ที่ตรงนี้23 ธันวาคมของคุณเป็นเรื่อง มรณะกระดุมพระกับปราพระ กระดุมพระเหมือนกันใช่ไหม เรามามองในมุมบวกก่อนมรณะกระดุมพระน่ะน้าคิดว่างี้ จะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์เงินเหตุใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย มีเงินเข้ามาให้คุณเนี่ยประมาณอยู่ที่ มากน้อยแตกต่างกันไปนะ ต้องบอกก่อนนะคะคืออาจจะไม่เต็ม 80% ทันทีเดียวเพราะอะไรล่ะ มันจะเกี่ยวในเรื่องของพื้นชะตาเดิมอีกในเรื่องรอบอายุอีกว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ของคุณน่ะได้ตำแหน่งที่ดีหรือเปล่า เห็นไหม มันเป็นเรื่องอะไร บางคนเนี่ยที่บอก มีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ทำให้คุณได้เงินเข้ามา หรือบางคนมีเกณฑ์ได้มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือบางคนน่ะจะประสบความสำเร็จจากการ ไปศึกษาในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้มันต้องย้อนไปดูว่าเราทำอะไร ใช่ไหม แล้วพอดาวพฤหัสบดีย้ายมาอยู่ที่การเงินเนี่ย มันก็จะมีเงินเข้ามา หรือความสำเร็จต่างๆก็ได้อาจจะเป็นหน้าที่การงานของแต่ละคนที่ไปในต่างถิ่นต่างแดนน่ะ บางคนไปเรียนอะไรคอร์สระยะสั้นๆเห็นไหม พอดาวพฤหัสบดีย้ายปุ๊บ คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ที่บอกว่า จะได้ดีเกิดขึ้นเนี่ย มันจะแตกต่างกันไป บางคนอาจจะสมมติอย่างคนไปเรียนที่ ต่างประเทศอ่ะ คอร์สสั้นๆอ่ะ ไปเรียนภาษาอะไรคุณจบมา คุณอาจจะได้เกรดเฉลี่ยที่ดีก็ได้ บางคนอาจจะได้แบบ พอประมาณก็ได้นะคะ มันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยกัน ก่อนหน้านี้เราทำอะไรใช่ไหม มันต้องย้อนกลับไปด้วยนะ หรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย บางคนจะได้จากการนำเข้าส่งออก การได้จากการค้าต่างประเทศเองอย่างเงี้ย หรือบางคนได้จากการค่ารักษาพยาบาลก็ได้ค่ะ บางคนได้จากการทวงหนี้ คือบางคนคิดว่า เราเนี่ยเคยให้เงินคนอื่นเขายืมไปละ ผลว่าโอ๊ยฉัน ปีที่แล้วให้ยืมฉันทวงไม่ได้ทีเงี้ย บางทีเนี่ยคุณอาจจะได้เงินตรงเนี้ยกลับมาก็ได้ แต่ได้มาคือไม่เต็ม 100% ที่น้าบอกเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นประเกษตร คิดว่าน่าจะเข้าใจเนาะอ๋อทีนี้ ดาวสีเองก็เป็นดาวเจริญราภะใช่ไหมราภะกดุมภะเนี่ยเขาบอกว่าจะมีราบเป็นเรื่องของเงินก็ได้ เรื่องของมิตรก็ได้ ของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือ ราบนั้นน่ะจะมาเพิ่มเงินให้มากขึ้นก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเงินสดไงทำให้เงินบัญชีเราเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะ แค่ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด รวมถึง โชคลาภก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เรื่องโชคลาภอ่ะนะคิดว่านะก็ไม่อยากไปพุ่งเป้าเรื่องการโชคลาภเพราะอะไรไหม ไม่รู้หรอกว่าในพฤษภแต่ละท่านเนี่ยมีโชคจากการเสี่ยงโชคหรือเปล่าไง ก็ต้องสังเกตเนาะที่ผ่านมาถ้าบางคน ไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชคเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของ การเสี่ยงโชคมันอาจจะเรื่องของจากหน้าที่การงานเรื่องต่างๆมรดกก็ได้ค่ะ แต่ มีข้อยกเว้นละ ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำบุญ สายบุญพวกเนี้ย บางทีอ่ะเขาจะมีเงินพวกนี้เข้ามา หรือมีคนให้เงินเขาก็ได้ นั้นก็ดูว่าแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรเนาะ ทีนี้ ถ้าเรามองในมุมลบบ้างมรณะนั่นก็คือ ปัญหาอุปสรรคโรคภัย อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับเงินของคุณ เช่นบางคน พอคุณได้เงินมา มีคนสมมุติเป็นญาติพี่น้องคุณนะ รู้ว่าคุณทำธุรกิจ มีเงินได้เงินมาเยอะมากมาย เขาอาจจะมายืมเงินคุณก็ได้ รบกวนเงินคุณก็ได้ หรืออะไรของแต่ละคนน่ะ อาจจะมีคน มาขโมยเงินเราก็ได้เหมือนกัน ทีนี้มันก็ต้องแตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าในบริบทของแต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องอะไร เพียงแต่ได้พูดภาพกว้างๆว่า พอดาวซีมาอยู่เรือนการเงินน่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มีรายได้อะไรเข้ามาบ้าง ของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องไปดูตามหน้างานนะ รวมถึงอะไรที่คุณทำมาก่อนหน้าเนี่ย ความรู้เก่าๆ สูตรต่างๆ ที่จะเป็นมรดก สูตรอาหาร สูตรขนม หรืออะไรเนี่ย ที่คุณปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ เนี่ย มีสิ่งดีๆ ค้าขายได้ อาจจะ ได้แบบ มีเข้ามาบ้าง เดือนสมมติเดือนนี้ได้เยอะ เดือนหน้าอาจจะน้อยหน่อย เดือนหน้าได้เยอะ อะไรเงี้ย มันจะสลับกันอยู่เงี้ย เพราะว่าอะไร คำว่าประเกษตรเห็นไหม เส้นปะ เส้นปะเป็นยังไง เส้นปะมันก็จะมีอย่างงี้ เป็นขีดแล้วก็ว่าง เป็นขีดแล้วก็ว่างใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นว่าการเงินที่เข้ามามันอาจจะไม่ต่อเนื่องก็ได้ หรืออาจต่อเนื่องแต่ ได้มากน้อยแต่ละเดือนอ่ะไม่เท่ากันนะ ต้องดูอย่างนี้ด้วยนะ หรือความรู้ที่คุณทำมาก่อนนั้นเนี่ย คุณทำอะไรกันนะ ความรู้เก่าๆ คุณไปทำอะไร ไปเปิด สอนอะไรไหมตอนนี้ อาจจะมีลูกค้าเด็กๆเข้ามาเรียน เดือนนี้เยอะบ้าง เดือนหน้าอาจจะน้อยบ้างมันก็จะสลับไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะ เพราะน้าคิดว่า เรื่องของการเงินอะไรพวกนี้ มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่อง การเงินก็ได้ ลูกค้าก็ได้เนี่ย จะมากน้อยแตกต่างกัน เช่น ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ดาวพฤหัสบดีคุณน่ะ สมมตินะ ดาวพฤหัสบดีคุณเองอ่ะ อยู่ใน ตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่ดี แต่ดาวจรเนี่ยเป็นประใช่ไหม แล้วก็เรื่องรอบอายุคุณเนี่ย ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ย ได้ตำแหน่งอะไรอีกถ้าเป็นตำแหน่งดี แสดงว่าคุณจะมีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามาพอประมาณ อาจอยู่ที่เข้ามาสัก 80% เนี่ย 80% เนี่ย แต่คุณบางทีอาจจะมีรายจ่ายอะไรออกไปไหมของแต่ละคนนะ แต่มีรายจ่ายแล้วคุณยังเก็บเงินอยู่ก็ได้นะคะ มันก็ต้องมองตรงนี้ด้วยนะ หรือบางคนเนี่ย ตอนนี้ดาวจรเป็นประเกษตร แล้วก็ในพื้นชะตาเดิมคุณเนี่ย ก็เป็นประเกษตรเหมือนกันอย่างเงี้ย ในรอบอายุเองก็ได้ตำแหน่งที่ไม่ดี มันก็แสดงว่ามีเงินเข้ามาจริง แต่เงินเนี่ยอาจจะเข้ามาไม่ได้ถึง 80% ก็ได้ อาจจะอยู่ที่ 60-70% ก็ได้ แล้วก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน หรือทำให้เก็บเงินไม่อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีบริบทของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปอ่ะบางคนอาจจะได้เงินจากการที่คุณไปแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนการแก้เคล็ดก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ย มันจะมีเงินเข้ามา อย่างเช่นคนที่ ทำพวก ช่างซ่อมทั้งหลาย หรือคนที่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะมีบริบทรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้แหละ แต่เพียงว่าณเวลานี้ดาวจรน่ะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นประเกษตรทำให้มีเงินเข้ามาจริง แต่เงินเนี่ย มันจะไม่เต็ม 100% นะคิดว่า ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะ แต่ลองไปปรับเปลี่ยนดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ทีนี้ เราจะมาดูที่ และอีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวสี่เองอ่ะเขาก็มี เป็นตัวแทนของเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ใช่ไหมที่เคยบอกเรื่องของโชคลาภเห็นปะบางคนอาจจะได้โชคลาภก็ได้นะแต่พี่บอกอย่าเพิ่งพุ่งเป้าในเรื่องนั้นสักทีเดียวนะ หรือเรื่องของความดีความงามคุณเองเนี่ยบุญกุศลที่คุณแต่คนทำมา หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายอย่างเงี้ย ถ้ามีอะไรเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลพวกเนี้ย นำสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณก็ได้ หรือ อาจจะเป็นปัญหาให้คุณเองก็ได้เหมือนกันนะอย่าลืมนะคะว่า เพราะว่าดาวสีของเองของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ ก็ต้องดูนะคะบางคนอ่ะอาจจะเป็นลักษณะ เป็นเรื่องของ ความดีความงามที่คุณทำไว้เนี่ยอย่างคนที่บอกสายบุญเนี่ยคุณอาจจะมีเงินอะไรเข้ามา แปลกๆหรือมีคนให้ความช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินก็ได้ ก็ต้องดูแต่คนนะคะให้ไปปรับเปลี่ยนกันนะ ทีนี้ดูที่ดาวพระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูอ่ะ วันที่5พฤษภาคมเนี่ย เขาจะย้ายจากราศี มีน มาอยู่ที่ราศีกุมเห็นไหม ซึ่งเขามาอยู่ราศีกุมปุ๊บเนี่ย เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคง รวมถึง หลายๆเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินการเพราะเป็นเรื่องการงานใช่ไหมกัมมะเป็นเรื่องของการงานการงานการเรียนคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น เรื่องอะไร ก่อนหน้านี้ คุณทำอะไรเรื่องการงาน เป็นงานที่เกี่ยวข้องเทคโนโลยี ไฮเทค การสื่อสาร คลื่น ดาวเทียม ต่างประเทศ หมอดู สายมูก็ได้ค่ะ หรือออนไลน์ทั้งหมด รวมถึงนักการเมืองก็ได้ หรือคนทำงานกลางคืน คนค้าขายกลางคืนพวกเนี้ย ร้านอาหารอย่างเงี้ย พอดาวพระราหูย้ายมาเนี่ย จะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้น ทีนี้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้น ต้องบอกก่อนว่า แต่ละคนน่ะ จะ มั่นคงเกิดขึ้นเนี่ย มากน้อยไม่เท่ากันนะ ที่มากน้อยไม่เท่ากัน เราก็ต้องดูอีกว่า เพราะอะไร เพราะว่า ดาว ในพื้นชะตาเดิมคุณพระราหูเนี่ย ได้ตำแหน่งดีไหม ก็คล้ายๆกับดาวพฤหัสบดีเงี้ย ได้ตำแหน่งดีไหม แล้วก็ ในรอบอายุคุณน่ะ ดาวพระราหูคุณน่ะ ได้ตำแหน่งดีอีกหรือเปล่า ถ้ายกตัวอย่างก็คล้ายๆกับ ที่ดาวพฤหัสบดีที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้คือ สมมุติว่าตอนนี้ดาวจรเนี่ย พูดง่ายๆเลยว่า ดาวจรเนี่ย พระราหูอ่ะ ย้ายอยู่ด้วยปุ๊บ เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะแล้วลืมอย่างว่า ลืมบอกว่าเขาได้อีกตำแหน่งนึง คือเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่ดีเหมือนกัน ถ้าว่า ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ คิดว่าราหูเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย ได้ 100% เต็ม 100% เต็มเนี่ย เราก็ดูว่าในพื้นชะตาเดิมสมมตินะ ถ้าพื้นชะตาเดิมคุณ ดาวพระราหูคุณเนี่ย ได้เกษตร เป็นเกษตรอยู่แล้ว เกษตรคือ แสดงว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วในรอบ อายุคุณเนี่ย ดาวพระราหูคุณได้ตำแหน่งที่ดี การงานคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้น 100% เต็มเลย แต่ต้องบอกนะ ต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องที่พูดมาให้ฟัง ยกตัวอย่างคนที่ทำออนไลน์ก็ได้ ก่อนหน้านี้คุณค้าขายออนไลน์มาใช่ไหม เนี่ย พอดาว ย้ายมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ปุ๊บ และที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้อีกว่าในพื้นชะตาเดิมคุณเป็นเกษตรเหมือนกัน เป็นเกษตราเหมือนกัน แล้วก็ ใน รอบอายุคุณเองเนี่ย ก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะ ถือว่าออนไลน์คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหม มันก็มีบริบทของแต่ละคนอีก หรือก่อนหน้านี้คุณไปสมัครงานได้งานทำ เป็นบริษัทต่างชาติ เป็นของคนต่างชาติก็ได้ค่ะ หรือบริษัทเป็นของคนไทย แต่ชื่อเป็นฝรั่งเงี้ย คุณก็เข้าเกณฑ์ เนี่ย แล้วก็ได้เป็น พอย้ายมาปุ๊บ แบบที่บอกที่ตัวอย่างนี้ ยกตัวอย่างที่ดีคือเป็นเกษตร รอบอายุก็ดี ตำแหน่งอยู่ก็ดี แสดงว่าคุณก็คือคุณผ่านโปรอะ เพราะว่าโปร ผ่านโปรในการทำงานเนี่ยมันก็อาจจะกี่เดือนล่ะของแต่ละที่เห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้รายละเอียดปลีกย่อยที่เข้าไปเกี่ยวข้องอีก แต่ในกรณีอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้คือยกในอย่างที่ อยู่ในเรือนดีนะ ถ้าใน ตอนนี้ดาวจรเป็นเกษตราธิบดี แต่ ในพื้นชะตาเดิมน่ะ ดาวคุณน่ะเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เป็นประเกษตรหรือเป็นนิดอะไรเงี้ย แล้วก็ในรอบอายุเองก็เป็นนิด ไม่ใช่เป็นนิด ในรอบอายุเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเงี้ย แสดงว่าการงานคุณอาจจะต้องมีความเหนื่อยเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะประสบความสำเร็จพอประมาณ มั่นคงพอประมาณ แต่ยังไม่ถึง 100% เต็ม หรือใครทำงานที่เกี่ยวข้อง ในนั้น ในอีกมุมมองหนึ่งนะ อย่างคนที่ดาว พระราหูอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย ในอีกมุมมองหนึ่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนอื่นน่ะ นะคิดว่ามันเหมือนเป็นการแก้เคล็ด การงานคุณอาจจะทำให้ มีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ อาจจะอยู่ที่นะ ถือว่าอาจจะอยู่ที่ไม่เต็ม 100% นะ อาจจะอยู่ที่ 80% ก็ได้ เห็นไหม ถึงบอกว่าการดูดวงอ่ะ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยๆของแต่ละคนอีกนะคะ ที่ดูเนี่ยคือมันเป็นการดูภาพรวมไง แต่บางคนเข้าใจว่าเป็นการดูดวงเฉพาะตัวบุคคล ถึงบอกว่าการดูดวงเนี่ย ไม่ใช่ดูเป็นรายบุคคล มันเป็นภาพรวมใหญ่ๆ ซึ่งทุกคนจะต้อง ไปดูว่าใน ดวงเราเนี่ยเป็นยังไงอีกนะคะ มันก็มีเกี่ยวข้องตรงนี้นะ ทีนี้ มีอีก พอดาวพระราหูเนี่ย ย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ อยู่ที่ตำแหน่ง ราศีกุมเรือนของเขาเองอะ กัมมะคุณเนี่ย ก็ยังเห็นไหมว่าในเรือนกัมมะคุณยังมีดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ใช่ไหมคะ พระราหูกัมมะ มันจะมีช่วงเวลาที่ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายที่ 19 พฤษภาคม คือตอนเนี้ยพระราหูมาเนี่ย ดาวเสาร์เองก็ยังไม่ได้ไป ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม ดาวสองดวงเนี่ย พระราหูจรเจอพระเสาร์ เขาบอกว่าจะเกิดโชคลาภ เกิดสิ่งดีๆกว่า ถ้าเกิดโชคลาภอีกเดี๋ยวผู้คนไปพุ่งเป้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคอีก ก็เกิดโชคดีๆกับคุณเองเนี่ยในเรื่องของการงาน เพราะว่า5 ถึง 19 พฤษภาคมเนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยเขาโคจรและองศาเขาจะสัมพันธ์ถึงพระเสาร์จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับการงานของคุณเอง เกิดขึ้นอย่างไรเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปของแต่ละคนที่บอกที่ยกตัวอย่างแบบนี้มากน้อยเนี่ยแตกต่างไม่เหมือนกันอะ สมมุติว่า เพราะว่าเข้ามาสัมพันธ์กัมมะสัมพันธ์กับเรือนสุภะ การงานคุณเนี่ยอาจจะได้มีการเดินทางไปในต่างประเทศใหญ่ๆก็ได้ เป็นเช่นได้ไปดูงานก็ได้หรือได้ไปทำงานที่สาขาต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือใคร ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คอยจับตาดูคุณอยู่เนี่ย ช่วงระยะเวลานี้5 ถึง 19 พฤษภาคมเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณไปรับตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นไหม หรือ ใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของนายหน้า อาจจะได้ค่านายหน้าเกิดขึ้นก็ได้ค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินที่บอกเป็นเงินจากที่อื่นอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็แตกต่างไปหรืออย่างหนึ่ง บางคนน่ะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คุณน่ะ คอยจับตาดูคุณอยู่ เพื่อจะ มาซื้อตัวคุณไปทำงานที่บริษัทของเขาหรือเปล่า นะนี่มันก็เกี่ยวกับการงานนะ หรือคุณพ่อคุณน่ะ ช่วงนี้เขาอาจจะ support อะไรคุณในเรื่องการงานเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้นะก็ไม่รู้นะแต่ละคนแต่เพียงว่ายกตัวอย่างให้ทุกคนฟังดูเนาะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันนะคะว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะ หรืออ่ะ ก่อนหน้านี้ ใครไม่เคยทำอะไรเลยยังไม่ลงมือทำเลยเกี่ยวกับเรื่องของ พระราหูเนี่ย อ่ะปีนี้ ดาวย้ายคุณอยากทำได้ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะ การประสบความสำเร็จเนี่ย จะ ไม่ได้ มากมาย เหมือนอย่างคนที่เขาทำมาก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงนะ ต้องดูกันดีๆนะ อ่ะทีนี้เราดูดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เนี่ย วันที่19พฤษภาคมเนี่ยจะย้ายจากราศีกุมมาอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยคือเป็นตำแหน่งราภะของคุณเองใช่ไหม สุภะไปอยู่ในราภะเขาบอกว่า ไปจริงๆอ่ะดาวเสาร์จะอยู่ตรงนี้2ปีครึ่ง แต่รอบนี้เขาแค่ จะอยู่ถึงวันที่23สิงหาคมจนถึงสิ้นปี ทีเนี้ยช่วงที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยตั้งแต่วันที่19พฤษภาถึง23สิงหาคม ตั้งแต่ ไม่ใช่โทษนะคะตั้งแต่19พฤษภาถึงวันที่23สิงหา จะอยู่แค่ตรงนี้ก่อน พูดง่ายๆว่าเขามาชิมให้คุณชิมลางก่อนว่า พระเสาร์เนี่ย มาอยู่ตรงตำแหน่งราพะเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง ลองสังเกตดูนะคะมาสามารถที่จะบอกได้ว่า เดี๋ยวถ้าเขามาอยู่จริงๆอยู่นานๆเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทีนี้สุภาอยู่ในเรือนราพะเนี่ย บอกว่าคุณน่ะจะประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเงินก็ได้ลูกค้าก็ได้ค่ะหรือได้มิตรได้ connection ที่ดีจากการงานคุณด้วย แล้วตัวคุณเองก็จะมีความสุขมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ ก่อนหน้านี้ที่คุณทำมาที่คุณเหน็ดเหนื่อยอ่ะ ที่คุณใช้ความพยายามมากอดทนรอคอยมาเนี่ย พระเสาร์พอย้ายตรงเนี้ยคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ นะ บางคนมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่ก็คือพูดง่ายๆจะบอกว่าซื้อกันพอประมาณค่ะอย่าไปพุ่งเป้าซะเยอะเลยนะเพราะว่าน้าไม่รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมแต่ละคนน่ะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไหมนะคะอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะ แต่พระเสาร์คือเป็นสิ่งที่ คุณทำมานานแล้วล่ะ ที่อดทนทำมานานก่อนหน้านี้รวมถึงบางคนน่ะใครเป็นสายบุญเนี่ยอย่างเงี้ย สุภาพหมายถึงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะช่วยเหลือคุณในเรื่องลาภผลแต่ลาภผลแต่ละคนบอกก่อนนะมันจะแตกต่างกันนะบางคนเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้ของกินของใช้ก็ได้นะคะก็ต้องดูนะว่าแตกต่างกันไป แต่เดี๋ยวพอวันที่23สิงหาคมเนี่ยดาวเสาร์เองก็จะย้ายกลับอยู่ที่ราศีกุมอีก มาจรเจอกับพระราหูอีก มันก็มีเรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกช่วงหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานนะก็ดูว่าแต่ละคนน่ะเป็นเรื่องอะไรอะถ้าเรายกตัวอย่างคนที่ทำพวกขายของออนไลน์เนี่ย เนี่ยมันก็จะมีคนเข้ามาซื้อมีลูกค้าเข้ามาซื้อเยอะก็ได้นะคะจนถึงพอเดี๋ยว23สิงหาเนี่ยเขาย้ายอยู่เนี่ยจนอยู่ถึงสิ้นปีนะ อยู่ในเรือนพระราหูเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ เกิดขึ้นเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันอยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนและรอบอายุของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่า ตามคลิปนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า เพราะคลิปหน้าเดี๋ยวนะจะใส่เรื่องของ ดวงดาวดวงเล็กๆอีกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ฟัง แค่3ดวงดาวที่เขาย้ายนะ อันนี้ก็ ต้อง ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชม คลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ยก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ